สวัสดีครับ เรียนคณาจารย์และผู้ที่มีความสนใจทุกท่านนะครับกระผมนายพลนินวงศ์นะครับเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ สิบเอ็ด นะครับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้มากระทำเรื่องงานวิจัยเรื่องการพัฒนาชุดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากการประดิษฐ์เรื่องแรงเครื่องบินร่อนเรื่องแรงลัพธ์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ ทุกท่านคงเคยประสบปัญหานะครับตรงที่ว่าเด็กไม่มีความสนใจในการเรียนเด็กมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำเด็กเด็กไม่ไม่สนใจในการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในบริบทของครูวิทยาศาสตร์เนี่ยทุกคนจะต้องเคยเจออยู่แล้วว่าเด็กเนี่ยมีบทที่อ่อนก็คือบทเกี่ยวกับการคำนวณ บทเกี่ยวกับการคำนวณก็จะเป็นพวกฟิสิกส์ครับเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพครับ ผมก็เลยได้ไปศึกษานะครับ ผลคะแนนโอเน็ตของเขตสพทหนึ่งนะครับก็คือโรงเรียนวัดยางเอ็นประชานุเคราะห์นะครับ มีผลคะแนนโอเน็ตในสาระวิชาฟิสิกส์ที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานครับก็ผมจึงได้ลองคิดกันในกลุ่มว่าเราจะทำยังไงให้ผลคะแนนโอเน็ตเนี่ย มีมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและเด็กเรียนรู้เรื่องเราก็เลยลองไปดูว่ามสองเนี่ยถ้านักเรียนเรียนรู้รู้เรื่องเนี่ยก็จะมีผลสัมฤทธิ์โอเน็ตที่ดีขึ้นก็คือเราก็จะไปจับในเรื่องของแรงลัพธ์ครับเพราะว่ามีความใกล้เคียงกับ รายวิชาฟิสิกส์นั่นเอง โดยกระผมเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ของการวิจัยก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากการประดิษฐ์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วก็มีเด็กเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนและมีความพึงพอใจที่มากครับ
โดยในงานวิจัยของเรานะครับ มีตัว เครื่องมืออยู่ สาม เครื่องมือด้วยกันก็คือ หนึ่ง ชุดกิจกรรมนะครับผม อย่างที่ สอง คือแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์เรื่องแรงและแรงลัพธ์นะครับ และอย่างสุดท้ายคือแบบวัดความพึงพอใจ โดยจากการดำเนินการการทดลองเก็บรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนในชั้นเรียนนะครับ พบว่า คะแนนก่อนเรียนนั้นนักเรียนสอบได้อยู่ที่ แปด คะแนนนะครับผม โดยเฉลี่ยทั้งห้องแล้วตกนะครับในในส่วนของเรื่องแรงและแรงลัพธ์ครับ แต่มาในส่วน หลังจากใช้กิจกรรมไปนะครับ คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนครับผม ก็คือนักเรียนทั้งห้องเนี่ยผ่านเกณฑ์การประเมินในเรื่องแรงและแรงลัพธ์ไปได้นะครับ เป็นผลให้มีความสัมพันธ์เห็นถึงว่าชุดกิจกรรมของเรานั้นสามารถพัฒนาเด็กในเรื่องแรงและแรงลัพธ์ได้นะครับ โดย ผลสำรวจความพึงพอใจเนี่ยสำรวจเห็นว่า พบว่านะครับว่าเด็กนะมีความชอบมากนะครับผมเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก เพราะว่าชอบที่จะได้ปฏิบัติกิจกรรมด้วย แล้วก็ออกนอกห้องเรียนด้วย แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งในงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถ มาสอบถามเป็นตัวอย่างได้เช่นกันครับ